ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาในการอุปสมบท นายวิทวัฒน์นาคดี ณ วัดเขาศาลา ตำบลจรัส อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ กำหนดการอุปสมบท วันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แรมเก้าค่ำเดือนเก้า เวลา สิบหกนาฬิกา ทำพิธีปลงผมนาค ณ บ้านเลขที่ แปดสิบสองทับหนึ่ง บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แรม สิบค่ำเดือนเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที นำนาคไปอุปสมบท ณ วัดเขาศาลา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เป็นการฉลอง เวลา สิบสองนาฬิกา เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมรับประทานอาหารกับเจ้าภาพ กรรมใดที่ผู้อุปสมบทได้เคยล่วงเกินท่าน ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอได้โปรดอโหสิกรรมนั้น ให้แก่ผู้อุปสมบทด้วยเถิด